พี่น้องครับดูครับประชาชนเขากับโบมี่อย่างยูซื้อประชาตำรวจก็ทำหน้าที่ตรงนี้
ผมเห็น
เอาพี่เห็น
เมื่อกี้นี่
ไม่จุดไหนจุดไหนครับ
เจ้าหน้าที่ยุหันบอกให้ประชาชนเขามาเสียค่าปรับอยู่นี่
อยู่ไหนครับอยู่ไหนพี่ครับเดี๋ยวประชาชนยังไม่มีสักคนเลยตรงนี้นี่
เขามาเสียค่าปรับแล้วบ่รับ
ผมทำหน้าที่เดี๋ยวเขา ทำหน้าที่ของผมอยู่ทำเล่มเหลียงอย่างนี้นี่ผมลงระบบของผมนี่ทำหน้าที่เราไม่เกี่ยว
เล่มเหลียงแล้วใบขาวเด้
จะไม่เกี่ยวใครใบขาวมันรู้แต่วันไหนเขาไม่รู้
แต่วันไหนเอามาเมืองวันที่
คุณมีสิทธิ์มาดูทำไม
นะ
ไม่ได้เกี่ยวกับคุณ
ย่านหยังบริสุทธิ์ใจย่านหยัง
แล้วพี่จะมาทะเลาะอะไรกับผม
เอาแล้วที่ย่านหยังปิดบังให้หยัง
มาทะเลาะอะไรกับผมจะมาทะเลาะอะไรกับผม
ผมไม่ได้ทะเลาะผมขอความจริง
มาทะเลาะอะไร
ผมขอความจริงให้มันกระจ่างครับ
ความจริงเรื่องอะไรครับ
ความจริงใบสั่งนะผู้กองบอกว่าวันไหนตั้งแต่วันไหนเอามาหยังตั้งแต่วันไหนวันไหนเอามาหยัง
มันเป็นหน้าที่ของผม
ใบสั่งพวกนี้เขาต้องเสีย
มันเป็นหน้าที่ของผมผมจะเอามาตรงไหนก็
ใบสั่งแบบเหลี่ยมนะครับใบสั่งแบบเหลี่ยมสีขาวเนี่ย
ไปสั่งแบบนี้แหละนี่แบบนี้เลี้ยงขาว
ประชาชนได้รับแล้วประชาชนจะเอามาเสียค่าปรับกับพนักงานสอบสวน
ครับผมครับ
อยู่สถานีตำรวจ แล้วเสียออกไม่น้ำเฮ็ดหยัง
ใบสั่งนะครับ
จำเป็นหยังต้องเอาออกมา
มันมีขาวเหลืองชมพูฟ้า ผมก็ลงระบบ
ใบขาวเนี่ยมันต้องฉีกให้ประชาชนเบื้องต้นนะ
อันนี้ประชาชนเขามาจ่ายอยู่ตรงโรงพักผมก็ถือมามันเป็นเหล็กแหลมนี่มันเป็นเหล็กแหลมนี่
อ๋อ อีกแล้ว อีกแล้ว คล้ายๆกำลังใส่อีกแล้วใจอยู่โรงพักแล้วต้องถือมาจุดตรวจน้ำอีกแล้ว
แล้วมาทะเลาะอะไรกับผมตรงนี้ผมจะทำหน้าที่ผมจะทำหน้าที่
ผมไม่ได้ทะเลาะผมขอความจริงให้มันปรากฏ
ไม่ผมทำหน้าที่ของผมอยู่
ผมสงสัยว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจบ่โปร่งใสตอนนี้
ท่าน